สวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางไปน้ำตกตาดโตนนะครับ อยู่ไสก่อน อยู่ชัยภูมิเลยเนาะ ชัยภูมิครับ ไปกันเลยฮะ อันนี้ก็ศาลเจ้าพ่อพญาแลครับผม ด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ ทางขึ้น เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ คนละจักบาท คนละ 40 บาท คนละ 40 บาทครับผม มีบ่ ถึงแล้วครับ
อุ้มไปเที่ยวเดียว พูดถึงยางกลับไปกลับมา
พี่คะ สอบถามแล้วสุนัขเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ แต่
เอากระจกลงมาหลัง
นี่เรามาถึงแล้วนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกตาดโตนครับผม ชัยภูมิฮะ ทางลงลำบากมากเลยนะ ก็ใครจะมาก็ระวังกันด้วยนะครับ ฝนตกมันลื่นครับ ก็ระวัง นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามน้ำตกนะฮะ โยกโยก โอ้ วินหัว <laughs> ผู้ใดเมาค้างมาบ่ได้เดี๋ยวนี้วิน ก็จะเป็นสะพานข้าม
แม่น้ำไทยเรา ย่างช้าๆค่ะ แต่ยัง
ตัวนี้นะครับใครมาก็ระวังกันด้วยนะครับ อันตรายมากครับเนี่ย น้ำตกตาดโตน ลงไปครับ แวะซื้อ น้ำกิน อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ มาถึงแล้วครับ น้ำตกตาดโตนครับผม ไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหาร ระวังหมื่นนะระวังหมื่น นะครับโซนด้านนู้นจะเป็น เอาไว้ให้คนเล่นน้ำนะครับ คนก็ไม่เยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์ คนน้อยมาก นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น น้ำตกนะ นี่ครับ สวยนะครับแต่คน ก็เล่นน้อย ว้าว น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหม ไม่อย่าง สวยไหมครับ ร้อน สวย เย็นสบายดีนะครับ ไปเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ ไปยังไงล่ะทีนี้ ระวังหมื่นนั่นน่ะระวังหมื่น นี่ตกเนี่ยนั่น ครับน้ำตกตาดโตนนะครับ เราก็ ไปที่อื่นต่อนะครับ เพราะว่า มีหลายที่มากกว่านี้